จากกรณีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ทนายพรศักดิ์ วิภาสอาภานนท์ ทนายความส่วนตัวของแซน วิสาพัฒน์ หนึ่งในจำเลยคดีแตงโม ได้ยื่นคำร้องต่อศาลให้เรียกนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ นายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ นายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์ และนายณวัฒน์ อิสระไกรศรี มาไต่สวนว่าเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ กรณีที่มีการจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือ ต่อมาทนายพรศักดิ์ออกมาให้สัมภาษณ์หลังศาลมีการพิจารณาประเด็นดังกล่าวว่า วันนี้มายื่นคำร้องศาลในเรื่องการละเมิดศาล ซึ่งศาลท่านได้พิจารณาตามคำร้องแล้วว่า ในชั้นนี้ยังไม่ได้เรียกคนที่ถูกร้องมาไต่สวน แต่ทางศาลท่านก็รับทราบ และจะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วันนี้ไป จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าอะไรเกิดขึ้นอีกไหม และท่านจะพิจารณาต่อไป ต่อมาอาจารย์ปานเทพได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ชี้แจงเพิ่มเติมกรณีที่ทนายพรศักดิ์ให้สัมภาษณ์ว่าทนายตุ๋ยควรจะพูดให้ชัดๆ สรุปคือศาลยกคำร้อง เพราะพวกเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาล จึงไม่มีการไต่สวนจำเลยตามคำร้องของทนายตุ๋ย และเตือนไม่ให้ทนายให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกระบวนการพิจารณาคดีในศาล สำหรับในคดีอาญาหลักวันนี้ ทนายเดชา ทนายความของแม่แตงโม ได้ให้สัมภาษณ์การนัดสืบพยานสองปากสุดท้ายว่า วันนี้ในส่วนของนายพีมหรือกุนซือเอ็มไม่ได้ไปศาล ทำให้ต้องนัดไต่สวนใหม่อีกครั้ง ส่วนกระติกวันนี้เดินทางมาที่ศาล และตอนขึ้นให้การหน้าบัลลังก์กระติกได้ร่ำไห้ เนื่องจากคดีแตงโมผ่านมากว่า สาม ปีแล้ว แต่ปัจจุบันยังถูกคนตามด่าไม่เลิก ส่วนคุณแม่แตงโมวันนี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เนื่องจากกลัวทัวร์ลง